พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร เขตบางกอกน้อยกรุงเทพ ประธานดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลเขตสายไหม ถนนสุขาภิบาล ห้า แขวงอเงิน เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ขอเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนา ผู้ได้ร่วมบริจาคในการดำเนินการถมดินสร้างโรงพยาบาลเขตสายไหม จนสำเร็จรุ่ร่วงเรียบร้อยด้วยดี ในส่วนจะก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน บนที่ดินจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ บริจาคโดยคุณบุษราคัมเพชรคล้าย ให้สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ขอเชิญสาธุชนร่วมบริจาคสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉิน กองทุนละ หนึ่งพัน บาท หรือตามกำลังศรัทธา ผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ แปด ชื่อบัญชี พระเทพประสิทธิมนต์ โกศลสิริพรหมคุณ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม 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 ห้า สาม เป็นบุญจริงๆนะครับ
บ่อเกิดแห่งบุญกุศล ก็คือการสร้างโรงพยาบาล บ่อเกิดแห่งปัญญาก็คือสร้างโรงเรียน บัดนี้อาตมาภาพได้เป็นผู้นำในการสร้างโรงพยาบาลที่เขตสายไหม ให้ญาติโยมทั้งหลายจะได้ร่วมกันมาร่วมกันตามกำลังที่เราจะทำกันได้ ให้งานการก่อสร้างนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเอง เพื่อจะได้เป็นสาธารณกุศล เป็นสาธารณสงเคราะห์สำหรับผู้ที่เจ็บป่วย